เอาพี่ มารถอะไรอ่ะ
รถหายรถหายเดี๋ยวหารถก่อน
เอา หายไปไหน้
โอ โจรขโมยรถครับ
ฮะ
โจรขโมยรถ
โจรที่ไหนขโมย
โจรแถวๆนี้แหละ
ฮะ
โจรแถวๆนี้แหละ
เย้ผมมาผมไม่เห็นรถอะไรเลยพี่ เสร็จเลยเนาะ
ตรงติ๊ก
ฝีมือครับฝีมือจัด ไปไหน
รถหายรถหายไปหารถก่อน
ฮะ ไปไหน
หารถ
เย้มาหารถอะไรแถวนี้ เอ้า
หายรถหาย โอ้
อะไร ฮะ โอ้ ใครหวังดีแท้
โอ้
เม
แน่นอนมากเลย
เอามาจอดร่มให้ไม่พอครับ มีเต็นท์คลุมให้ด้วย
โอ้ จำเหรอ นี่ แถมเอาไอ้เต็นท์อำพรางด้วยนะนี่
เขาหวังดีพี่กลัวรถมันโดนแดด
หวังดีใช่ไหม หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่า
เขาหวังดี
โอ้ อันตราย ไป
ไปไหน
ไปดูงาน
ไปดูงาน เห็นไหมเขาหวังดีเห็นไหม
โอเค ฮะ
เบาะร้อนไหมเห็นไหม
ครับโอ้ขอบคุณมากครับสแกนมาเลย
นี่ กระบะ
เอ๊ะไม่จอดโนมุนมาหมดเลย
ฮะ
บาย
เอากับผมนั่งหกล้อเนาะ
อ๋อ ไปดูงานให้เขาไหมนี่
ไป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  เดี๋ยวเอาข้าวมาส่งก่อน เดี๋ยวไปดู เอากับข้าวก่อนไป อึ๊บ โอ้โอ้ ใครมาคาเกียร์ไว้วะ โอ้ตายตายตาย อู้ร็อกกี้ ร็อกกี้คันนั้นคือมากเลยอ่ะ แกจะขายสี่แสนแปดครับ เอ้า จอดทำไมนั่นนะรถนะ แต่ว่าไม่เห็นมาเลยครับหายไปไหนไม่รู้ เป็นไรนะ เขาจอดทำไม โอ้ อ๋อหลุมไหม โอ้ตัดต้นไม้ ติดต้นไม้ติดเขาตัดต้นไม้ครับ โอ้ โอ้ อุ่นจัดเลย รถไม่มีแอร์ครับปิดไม่ได้ โอ้เสียงเจ้ายักษ์ไหม ดินนี่เยอะกว่าเขานะครับกระบะใหญ่ แล้วก็ใส่เยอะซะด้วย ขนาดผมเกียร์หนึ่งนี่ยังวิ่งจะชนตูดอยู่แล้ว เวลาเดินเร็วมากเลย แป๊บเดียวเอง ไม่ได้กลิ่นเหมือน เหมือนเหม็นคาดไหม้เลยวะ แป๊บเดียวจะเที่ยงครับ แบบนี้ก็ต้องทำงานทำงานแข่งกับเวลาหน่อย โอ้ฝั่งขวามือนี่เขาไถ เตรียมที่จะปลูกมันแล้ว แบบนี้เราต้องเร่ง ขุดดินออกให้เร็วที่สุดครับ ไม่งั้นจะไม่มีทางหลบกันแล้วนี่ พอเขาปลูกมันปุ๊บไม่มีทางหลบเลยได้นี่ เรียบร้อยเลย ต้องเร่งเอาดินออกให้เร็วที่สุด น่าจะงามมากเลยนะถ้าปลูกมันเนี่ยเพราะว่าเพิ่งตัด ตัดต้นยางออก แล้วก็พันสามมาลงครับมีแต่ปุ๋ยเลยนี่ ตัดรากยางออกมามีแต่ปุ๋ยเลย โอ้ มันสวยน่าดูเลยแหละที่นี่ ผมถามคนที่เขามาปลูกเขาบอกว่าเขาเช่าไร่ละสองพันครับ ที่ตรงนี้ประมาณยี่สิบสองไร่ ไร่ละสองพันโอ้ ตกไปเท่าไหร่ ยี่สิบไร่ก็สี่หมื่นแล้ว ยี่สิบสองสี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่พันบาท เห็นไหมที่หลบก็จะมีไม่เยอะครับ เสียเวลาตรงที่หลบกันนี่แหละ โอ้ได้ยินแต่เสียง ท่อจะยักษ์ โอ้ไฟเลี้ยวไหม มองแทบไม่เห็นไหมไฟเลี้ยวคันนี้ไหม ซื้ออะไรดีเนาะส้มตำ ลูกชิ้นไก่ย่างแล้วก็ ลูกชิ้นไก่ย่างแล้วก็ส้มตำดีกว่า ง่ายๆ ระยะทางก็วิ่งไม่ไกลครับ แต่เสียเวลาตรงทางออกจากบ่อครับ บางทีรถเปล่าเข้าไปรถหนักออกมา มันต้องเสียเวลา หลบรถเสียเวลาหลบรถสวนกันอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ลาดยางวิ่งสบายๆเลยระยะทางจากบ่อไปที่เทอยู่ประมาณ ผมตีให้ประมาณสองกิโลนิดๆอ่ะ ซื้อส้มตำตรงนี้ครับ รถเข็นตรงนี้ ส้มตำแกอร่อยครับ ส้มตำแล้วก็ ซี่โครงไก่ทอด นี่นี่แหละ มีไก่ไหมมีไก่ไหม โอ้ยังมียังมียังไม่หมดยังไม่หมด เอ้า วันนี้แม่ค้าเปลี่ยนมา
อันนี้ลูกค้าตำเองค่ะ
เปลี่ยนแม่ค้าแม่ค้าไปไหน
แม่ค้า มีลูกค้าตำเองค่ะ
ไก่ไก่ ชิ้นกี่บาท
ชิ้นละสิบค่ะ
ใช้เสร็จยังขุดอ่ะ
ยังครับ ชิ้นทอดหน่อย
จะแบบ
ลูกสาวอ่ะ
เนี่ย
ครับ
<laughs> ลูกสาวอยู่ในบ้านนะนี่ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
จ้า
คนที่ไหน
คนชัย
ฮะ
ประโคนชัย
โคนชัย โอ้ยซื้อน้ำเย็นๆกินหน่อย ร้อนร้อนร้อน เอาน้ำเย็นขวดหนึ่ง ว้ายร้อนจริงๆเลย ระหว่างที่รอลูกชิ้นทอดครับ กินน้ำเย็นก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับ โอ้ คือแท้รถน้ำมันเนี่ย